ลุงง้วน
ใช่
อ๋อมีเรือเปล่ามีเรือกี่ลำอ่ะ
ฮะที่บ้านน่ะเหรอ
อ่า
น้องชายก็สร้างไว้สองลำสามลำสี่ลำแล้วที่บ้าน
สี่ลำแล้วเหรอแล้วผมจะซื้อต่อสักลำได้ไหม
สี่ลำไม่ได้อะเรือก็ทำเอง
ก็นี่ไงมันของดีก็เลยต้องไปเอาไง
ไม่ได้แล้ว
เอาเดี๋ยวเอาไม้ไปให้ต่อ
เปล่าน้องชายฉันก็วิ่งไปเล่นไปเที่ยววัดพรหมยาน
เอา
เออน้องชาย
น้องชายชื่ออะไรอ่ะ
อ้าว
ช่างอะไร
ธานินเนี่ยธานินธวัชศิลสอนน่ะ
ธานินนะ อ่าธานิน
ไม่รู้จักกับโมดอ่ะ
โมดอ๋อท่านปราโมท
เออ
ศิลปะอักษร
สอนเออใช่นั่นแหละ
อันนี้พี่สาวเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้
อยู่กับเตี่ยอายุร้อยแล้ว
เอา อายุร้อยปีแล้วเตียโอ้โห ขวัญใจขวัญใจเพราะเจอพี่สาวพี่โมดแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปไปให้พี่โมดดูหน่อย แหม แล้วมีพี่น้องกี่คนเนี่ย
พี่น้องหกคนตายเหลือเหลือสี่คน
หกคน เหลือสี่คนมีพี่สาวเป็นคนโตเหรอ
พี่สาวคนโตแล้วก็พี่ชายแล้วก็พี่สาว
โอ
พี่สาวสองคน
้ พี่สาวสองคน
มีเจ็ดคนทั้งหมด
เอ่อพี่โมดคนเล็กเลยเหรอ
คนเล็กสุดท้าย
โอ้ แล้วพี่โมดใครทำเรือล่ะ
น้องชายก็ทำเรือ
พี่โมดอะนะ
ใช่ใช่
ทำเรือเองอ่ะ
ทำเรือเอง
เออ โอ้ย เดี๋ยว
เปล่าหรอกเขาไม่มีงานเขาก็ทำเรือในบ้าน รถสามล้อก็ทำ
เดี๋ยว โอ้พี่สาวชื่ออะไรนี่ครับ
ฮะ
พี่ชื่ออะไรครับ
เจ๊ไพไง
เจ๊ไพแล้วมีมีเจ๊ไพมีคนโตชื่ออะไร
ฮะ
คนโตชื่ออะไร
คนโตเจ๊ไพ
เจ๊ไม
เออ
เจ๊ไม
แล้วก็เออแล้วก็เฮียชัย
เจ๊ชัย
เจ๊แดง
เจ๊แดง
เจ๊ทุย
เจ๊ทุย
เจ๊หลอง
เจ๊ลอง
แล้วก็เจ๊ไพแล้วก็โมด
เจ๊ไพแล้วก็โมด
อ่า
นี่คนพี่พี่ของพี่โมด โอเคครับผมคนที่เสียคือคือ
พี่สาวคนโต
คนโต
แล้วก็มาพี่ชายแฟนพี่สะใภ้อ่ะ
นะครับ ครับผม มีบรรยากาศวัดบางกระพ้อสวยมากเลยมี มีคลองนะโอ้โห เราเจอพี่สาวพี่โมดแล้ว